นะครับผม กำลังทดสอบระบบ เอ บี เอส นะครับ ซ่อมปั๊มเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีแรกไฟ เอ บี เอส มันโชว์นะครับ อันนี้ผมกำลังทำ learning เกี่ยวกับเซนเซอร์นะครับ นะครับ เกี่ยวกับเซนเซอร์ ของเอ่อระบบ เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวิ่งขับให้ นะครับ มันขึ้นแล้ว นะครับ เซนเซอร์ มันจะตรวจจับความเร็วของล้อ เพื่อจะ ทำให้มันเท่ากันทุกตัวนะครับเขาเรียกการทำ learning ของระบบ เอ บี เอส นะครับ กล่องหลัก ของระบบ Acceleration Brake จะเป็นตัวตรวจจับวัดความเร็วของล้อนะครับ ให้มันเท่ากัน ดังนั้นแล้วการทำ learning ตรงนี้สำคัญมากครับ นะครับ อันนี้สองล้อหลัง นะครับ ขึ้นเท่ากัน นะครับ มันก็จะให้เราวิ่ง วิ่งให้ ให้ครบ นะครับ มันก็จะจับ ความเร็วล้อ นะครับ ว่ามันเท่ากันไหม เอ บี เอส ไม่โชว์แล้วนะครับ โชว์แต่ นะครับ โชว์แบบแต่เข็มขัดนะครับ ปกติไฟ เอ บี เอส มันจะอยู่ฝั่งนี้ ผมก็จะทดสอบ เรื่อง speed นะครับ ตัวนี้ก็เขาจะทำ learning นะครับ ตัวนี้เป็นเชฟแคปติว่านะครับ เชฟแคปติว่าก็ ยังเหลืออีกหลายคันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผม เช็ค ตรวจเช็คตรวจสอบอีกที ว่ามีอะไรผิดพลาดอีกไหม นะครับผมจบแล้ว นะครับ มันก็จะมี ให้เรา นี่ นะครับ ให้เรา learning อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม